人生歩もう世界できたお姫様できた理由それは皆にレバワイバジャジャ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นเราขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งาน บี เอ็น เค สี่สิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษค่ะ
งานนี้นะคะ เรามีขึ้นเพื่ออะไรคะทุกคนเพื่ออะไรคะเพื่ออะไรคะทุกคนรู้ไหมคะ รู้หรือเปล่า
ยิงมิก
ใช่ ถูกต้องสอนยิงมิกซ์เพื่อสำหรับวันที่ สามสิบ นี้นะคะ เราจะมีงานเปิดตัว
ไหนใครไปบ้างขอดูมือหน่อยค่ะ
โอ้
ตอนนี้ไม่ได้จำคนที่ยกมือนะจำคนที่ไม่ยกมือ
พี่จูความจำดีนะ
อย่าไปให้ความหวังเขามากเลย ก็จริงๆแล้วอย่างที่เพลงของเรานะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษ เราก็นำเสนอประเทศไทยในทุกภูมิภาคเลย แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงภาคใต้กันนะคะ
สามจังหวัดแรกนะคะก็คือชุมระสุราษฎร์เก่งมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นลิ้นเป็นอะไร ลิ้นเป็นอะไรทานโทษ
พี่จูมา
การมีส่วนร่วมกันไง
อ๋ออ๋อสามจังหวัดที่อยู่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะปลายด้ามขวานอยากไปมากเลยอะมีใครมีโอกาสได้ไปบ้างไหมคะเฮ้ยมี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 เป็นไงบ้างคะคุณพี่
ชายแดน
สวยค่ะ หมายถึงจังหวัดหรือว่าหมายถึงหนูคะ
เขาบอกกูด เดี๋ยวนะคะ เราพูดถึงภาคใต้เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะแบบเกี่ยวกับน้ำทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยอยากจะแบบว่าบอกทุกคนเรื่องลด
ด้วยรณรงค์
การใช้ใช่รณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติก แล้วก็การทิ้งขยะต่างๆด้วยอ่า
อ่าก็จริงๆอยากชวนทุกคนไปเที่ยวภาคใต้ใช่ปะแต่ว่าก็อยากให้น้องหลิงนะคะ ช่วยช่วยพี่หน่อยค่ะ
อะไรคะ
บอกทุกคนว่าถ้าไม่ไปแล้วจะงอนค่ะพี่เชื่อว่าทุกคนจะต้องไปใช่ไหมคะช่วยหน่อยช่วยหน่อยชวนทุกคนหนึ่งสองสาม
ถ้าไม่ไปเที่ยวภาคใต้จะงอนแล้วนะ
ก็คือเราจะมี
ให้เขาเลือกให้เขาก็เลือกในหนึ่งในพวกเราเมื่อกี้ทีแรกเขาบอกว่า
อ๋อ
มาเชียร์ใครนะคะ
คุณนี่ครับ
อ๋อ รู้สึกว่าเหมือนฟ้าลิขิตเลยนะตรงนี้
ชอบไหมคะ ชอบโอ๊กนะ ง่วงกันหรือยังคะ ไหนใครมีแรงขอเสียงหน่อย
อาจจะรบกวนทุกคนนิดนึง ให้เก็บโทรศัพท์ลง อยากให้ทุกคนมามามาร่วมในความทรงจำที่ดีด้วยกัน แล้วก็สนุกไปพร้อมกันไง
言いたいことがあるんだよ。
やっぱりみんなは可愛いよ。
好き好き大好きやっぱ好き。
あ
เขาเรียกว่า ฝึกมาอย่างดีแล้ว อู้เดโอ้ย
อูเรโอย
เอ้ย
好き好き大好きやっぱ好きやっと見つけたお姫様俺が生まれてくるよ愛してる
ท่อนหลังไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะพูดคำเดียวว่ารักนะคะเออเบาๆไอเดอร์
หนึ่งสองสามพวกเรา